สำหรับเดือนเมษายนนะครับปี 2565 นั้นจะมีดวงดาวนะครับโยกย้ายราศีทั้งหมด 7 ครั้งด้วยกันนะครับถือว่าเดือนนี้เนี่ยย้ายครบแทบทุกดาวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส นะครับผมดาวศุกร์ ดาวพระเกตมีดวงดาวที่ไม่ย้ายอยู่แค่2ดวงนะครับก็คือตัวของราหูที่เพิ่งย้ายไปก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวดาวเสาร์ที่ยังคงเส้นคงวา แล้วก็ตัวมฤตยูที่ไม่ย้ายนอกนั้นย้ายหมดครบนะครับเดือนนี้สับสนวุ่นวายหน่อยนะครับ ได้แก่ดาวพระศุกร์นะครับโคจรตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเลยนะครับต่อมาคือดาวพระพุธโคจรย้ายราศีในวันที่ 4 เมษายนนะครับตามด้วยดาวอังคารวันที่ 7 เมษายนนะครับ ดาวพระพฤหัสบดีก็โคจรย้ายราศีเป็นเกษตรในวันที่ 8 ตามด้วยดาวอาทิตย์โคจรเป็นมหาอุดนะครับก็วันที่ 14 เมษายน ต่อมาคือดาวพระเกตนะครับผมโยกย้ายเข้าสู่ ราศีใหม่ในวันที่ 18 นะครับผมเมษาและสุดท้ายดาวพระศุกร์ก็โคจรโยกย้ายราศีเข้ามาอีกในวันที่ 30 เมษายนนะครับดังนั้นเดือนเมษายนนี้ก็มีเรื่องมีราวหลายๆราศีทั้งดีและร้ายเยอะแยะหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับลัคนานะครับที่สถิตอยู่ณราศีกุมนะครับตัวลัคนาราศีกุมเดือนนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเป็นเกษตรนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงเรื่องของการเงินของคุณหมายถึงเรื่องของลาภของคุณนะครับปีนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นในดวงชะตาของลัคนาราศีกุมเลยก็ว่าได้เพราะตำแหน่งเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับทั้งเงินทั้งลาภโคจรเป็นตำแหน่งที่มั่นคงที่สุดนะครับดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าในบรรดา 12 ราศีเนี่ยกระดุมพระเกษตรก็ถือว่ารวยก็มีอยู่2ราศีคือกุมนะครับกับธนูเพราะว่าตัวของกระดุมพระเป็นเกษตรและเป็นทีเป็นทั้งปีเป็นยาวๆดังนั้น2ราศีนี้เบียดกันแต่ถ้าพูดถึงแล้วนะครับราศีกุมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ดี ประการต่อมาเนี่ย มีดาวศุกร์กับดาวอังคารโคจรทับดวงชะตาผมว่าเรื่องราวของความรักก็ยังเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับเรื่องของการเงินการทองก็ดีเข้าไปอีกดังนั้นเดือนนี้ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เรื่องของงานนะครับดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนการงานโคจรมาทับดวงชะตาร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรกันอีกเรื่องของหน้าที่การงานเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีอีกนะครับหลังวันที่ 7 ไปผมว่าโอ้โห ขาขึ้นของคุณเลยก็ว่าได้นะครับแนะนำนิดนึงทำตัวให้ดีๆก่อนนะครับ สาเหตุเพราะเนื่องจากว่าตัวดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นวินาศอาจจะมีคนรอจ้องแทงอยู่ ถ้าคุณทำตัวไม่ดีมันมีแผลเดี๋ยวคนเขาเล่นคุณลับหลังแต่ถ้าเกิดคุณทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างถูกจังหวะถูกต้องหมดแทนที่คนจะมาแทงข้างหลังมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่จริงนะราศีกุมที่คบมาคุณคนนี้กอไก่ที่ผ่านมาเขาไม่ใช่เฮ้ยอย่าไปว่าเขานะเดี๋ยว มันมีปัญหาหรือคุณจะโดนใส่ความเผลอๆคนแก้ให้คุณอีกเอ้ยไม่จริงที่รู้จักที่ผ่านมานิสัยนี้ไม่ใช่เขาหรือเฮ้ยงานแบบนี้เขาไม่ทำแบบนี้แน่นอนเขาทำงานดีเขาทำงานเนี้ยบ นั่นมันจะไปถ้าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าคุณเปิดช่องให้เขาเมื่อไหร่อันนี้มีโอกาสแน่แต่ถ้าคุณปิดเกมปิดช่องแล้วนะครับดวงดาวต่างๆมันจะส่งผลเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีเพราะการเงินก็ดีการงานก็ดีความรักยังส่งผลดีอีกในเดือนนี้นะครับถือว่าทำไปเล่นไป เป็นทิศทางที่ดีมากแต่จะมีอยู่เสียอยู่เรื่องเดียวคือตัวของคุณเองนั้นเมื่อโคจรเข้าสู่ราศีเมษนะครับ มันดันทะลึ่งไปโดนดาวของพระพุธนะครับที่ราศีเมษที่เขาย้ายวันที่4พอดี ดังนั้นเนี่ยตัวดาวพระพุธในดวงชะตาของคุณเขาเป็นเจ้าเรือนของมรณะระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับทำงานหนักงานดีคิดว่าขาขึ้นเอาและเก็บเงินโกยเงินไว้ก่อนทำงานหนักเปี้ยงเปี้ยงแป๊บเดียวป่วยโป้งเข้าไปอันนี้อาจจะต้องเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยพยายามดูแลสุขภาพระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะครับก็ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับกินอาหารให้ถูกหลักออกกำลังกายจริงๆตัวนี้พื้นฐานที่สุดถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้เนี่ยไอ้เกณฑ์ดวงชะตาที่เจ็บไข้ได้ป่วยผมว่ามันหายไปอย่างน้อยต้องมี 80% นะครับ หลายคนอาจจะบอกอาจารย์แค่นี้เองมันง่ายแต่มันทำไม่ง่ายนะครับถ้าคุณทำได้อะไอ้เกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยลดลงทันที 80% เลยนะครับถือว่าโอเคขึ้นหรือว่าคุณอาจจะใช้เรื่องของสมาธิตามดาวพฤหัสที่เป็นเกษตรเข้ามาช่วยนะครับนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระสงบจิตใจเดี๋ยวพอวันที่18ดาวพระเกตมาร่วมเข้าไปอีก กับดาวพฤหัสอันนี้ทำให้คุณมีสมาธิแก่กล้าเข้มแข็งขึ้นอันนี้เป็นไปได้ให้เหตุนี้ช่วยได้ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆใช้หลักวิทยาศาสตร์ร่วมด้วยนิดหนึ่งนะครับ จะทำให้มันประกอบขึ้นไอ้เกณฑ์ร้ายๆมันจะได้หดหายไปเกณฑ์ที่ดีๆมันจะได้ส่งเสริมลัคนาราศีกุมที่ดีอยู่แล้วให้มันดีให้มันพุ่งเข้าไปอีกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นไปในโจทย์ทิศทางที่ดีในเดือนเมษายนเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้คือบทสรุปของลัคนาราศีกุมครับ